ข้อความที่เตือนให้ระวังรีโมทตัวใหม่เปิดได้ทุกรุ่นทุกคัน สร้างความหวาดผวาให้แก่ผู้ใช้รถ ทีมข่าวจึงเร่งตรวจสอบข้อมูลแต่กลับพบว่า ข้อความดังกล่าวไม่มีที่มาและไม่มีตัวอย่างรีโมท สอดคล้องกับคำยืนยันของช่างเหลือง ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำกุญแจมานานกว่า สี่สิบ ปีที่ระบุว่า ยังไม่มีรีโมทหรือกุญแจรุ่นไหน เปิดรถได้ทุกคัน
ถ้าเกิดเรื่องจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอก ใช่ไหม เพราะว่าเห็นบอกในในกระแสข่าวบอกเปิดได้ทุกรุ่น ทำได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นมันเป็นไปไม่ได้ เท่าที่รู้มาแล้วเคยทำเนี่ยมันก็จะต้องเจาะจงรุ่น เจาะจงยี่ห้อ เพราะระบบคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว ผมต้องจูนสัญญาณให้เท่ากัน
เมื่อเปรียบเทียบรีโมทรถยนต์แต่ละยี่ห้อพบว่า เหล็กสำหรับทำลูกกุญแจจะมีรูปร่างที่แตกต่างกัน ไม่รวมถึงระบบคลื่นสัญญาณที่ถูกออกแบบมาให้แตกต่างกันด้วย การก๊อปปี้รีโมทรถยนต์จึงต้องใช้เครื่องเฉพาะ ซึ่งมีราคาสูงนับหลายแสนบาท แต่ก็ไม่สามารถใช้ได้กับรีโมทรถทุกยี่ห้อ
มันไม่ทุกตัวครับไม่ทุกตัวเพราะว่าอย่างอย่างเครื่องที่ Copy Remote เนี่ยส่วนใหญ่หนึ่งเขามาทำของประดับยนต์แต่มันจะเป็นเหมือนแบบว่ากรณีแบบว่าที่เขามีเครื่องอยู่ ตัวหนึ่งที่แบบว่า สมมุติเขาหาคลื่นความถี่ตัวนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยเขาต้องเอาตัวอื่นแต่เปลี่ยนทรง มาเพื่อให้ใช้กับตัวนี้ได้ก็แค่ปรับคลื่น แต่ก็ต้องมีความรู้ตรงนี้อีกทีหนึ่งปรับคลื่นแล้วก็บางทีก็ใช้ได้ไม่เสมอไป ปรับคลื่นให้มันตรงกันสมมติเปลี่ยนทรงปุ๊บเพื่อมาจูนกับรถลูกค้าได้
ทีมข่าวทดลองให้ช่างเหลืองปั๊มกุญแจรถขาวเพื่อพิสูจน์ว่า หากมีมิจฉาชีพนำกุญแจผีมาใช้ จะสามารถโจรกรรมรถไปได้หรือไม่
จะเห็นว่ากุญแจที่ทำขึ้นนั้นนะคะ สามารถที่จะไขเปิดเข้ามาในรถได้ค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะสตาร์ทรถเพื่อนำรถออกไปได้ค่ะ
ปัจจุบันกุญแจรถส่วนใหญ่เป็นระบบอัจฉริยะที่มีชิปเฉพาะตัว เมื่อเสียบกุญแจผีเข้าไปจึงไม่สามารถเชื่อมต่อกับระบบจ่ายไฟได้ มิจฉาชีพส่วนใหญ่จึงประสงค์ทรัพย์สินที่อยู่ในรถมากกว่า
แต่โจรกรรมก็จะมันไม่มีตัว master ก็ทำดอกกุญแจขึ้นมาไม่ได้อย่างอย่างมากก็คือคุณก็อย่าล่อตาล่อใจด้วยว่ามีโน้ตบุ๊กมีโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์อยู่ไว้ในรถพอเวลามาเห็นปุ๊บกระจกอาจจะแตกแล้วก็ขโมยไป
แม้ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำกุญแจจะยืนยันว่า การทำรีโมทหนึ่งอันให้สามารถใช้ได้กับรถทุกยี่ห้อทุกคันจะเป็นเรื่องยาก แต่การระมัดระวังไม่วางทรัพย์สินมีค่าไว้ในรถ และไม่จอดรถในที่ลับตา ก็สามารถช่วยป้องกันรถจากกลุ่มมิจฉาชีพได้ มนัสศักดิ์คล่องชัยนันท์ถ่ายภาพ ทิพย์สุดาชาดี รายงาน